โอ้ของงูนี่ ว้าย
ครับกราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับมื้อนี้คืนนี้เฮามาหาสมบัติกันเด้อครับเด้อจังมาตามลุ้นนำกันครับว่าสิหมานบ่หมานครับคืนนี้ครับ อ่าสิได้หลุมใหญ่หลุมน้อยนะครับนอกคาไอดีก็งามอยู่ครับยี่สิบ ยี่สิบเอ็ดครับจังมาเบิ่งนำกันนะครับเด้อม่วนๆนำกันครับผม
ของแท้เลยของแท้เลยตี เสียงหวานหวานเนี่ย เสียงหวานหวานคายี่สิบไหม ก็นิ่งดีวะ โอ้ยดินกับแกนเนาะ เอามาลุ้นกันมาลุ้นกัน คือสิบ่มีฝาเบียร์ฝาอัน กระทิงแดงตรงที่กลางไงหน้าปันนี่ <laughs> บรรยากาศการขุดครับนี่ มาลุ้นกันครับลุ้นกันครับนี่ไอดียี่สิบยี่สิบเอ็ด อ่ะเบิ่งอีกรอบนะครับนะ ดูอีกรอบหนึ่ง เอาไอดีก็จังรถว่ะ
สิบแปดเก้าสิบหก
<laughs> อ่าเสียสิจี้บ้างวะนี่
ใจเมืองไทยเราไหม เนาะ
ตายแล้วนี่
ใจเมืองไทยดังทั่วเลยนะ คือดังทั่วเลยแบบ
สิเป็นชิ้นใหญ่
เอา นี่
นี่ก็เห็นดีแล้ว
นี่แก่นแก่น นี่นี่ นั่นนี่
อืม เก็บจบ
นี่เป็นนี่สนิม
ก็มีเสียงเดียวที่ เอาเถอะนะ
พวกผ่านพ่อกูขุดตุนเนี่ยเนาะ
เออ
กลายไปแล้ว แจกนี่
อย่าง
เล็กๆดิ ใหญ่อยู่ดิ
ไงอยู่
อยู่เลิกแท้
อืมใหญ่อยู่นะ
ฟังเสียงเล็กแล้ว
โอ้ยเนาะ
แม่
พูดเลยพูดเลย
แม่งจานบิน
จาน โอ้
มันถึงไงแต่เราออกเสียง
ไม่เล็กเนาะ อืมตรงนี้
ไงบ่ขึ้นนายดาบบ่
เห็น มัน
ดาบบ่
ว่ามันฟานไทยป่ะ
จัก
นี่อย่าง
ปานไฟควรเลี่ยมบ่ นี่
อืม อุ้ย
เห็นไหม
ครับระวัง
มันจัก
มันใหญ่ไหม
มันยาวมันยาว
ง่ายเลย
นี่อย่าง
ฟันไทยสร้างบ่ ฟันเป็นไทยสร้างเขาใหญ่กว่านี้นะเขาเท่าใด
พูดนะพูดนะ พูดนะ
นี่อย่าง
ไม่ดามเลย
มีดบ่นาย
จัก
จังหวะ
มันเป็นเป็นเหี่ยวมาแล้วเป็นแบนอยู่ตรงนี้
เอ้ยเลิกไปเลย
ปูน
พูดนะไปพูดอีกไหม
เอาเพียวปะ
มันน่าเกิน
โอ้ ปาด
ชุดตัวนี้แหละ ชุดนี้แหละชุดนี้แหละ
สุดแล้วมันนะนั่นดิ
ชุดนอนนะ
โอ้
นี่อย่าง มีอิโตะ
เข้านั่นแหละ
นี่อย่างวะ
ใบไผ่ใบไผ่อย่างเนี้ย ของโบราณนั่นน่ะ ลึกขนาดเลย เอ้ยนี่
โมเมนต์เขาสอนโมเมนต์สอนโบราณเขาค้นอาหารบ่วะ
เมียมัด
เหนียว
แกเห็นปะมันเสียสัตว์ก็เก่าเห็นปะ
อืม
อืม อืม เอา ไปใส่มันหน่อย ห่างนี่ดังอยู่บ่
เอาไปห้างมีดัง
ห่างไม่ หน่อยครับ
หน่อยเท่าไหร่เลย
หน่อยครับ
มั้ย หนี
ไหน นี่
มันก็แท่งมันมันเฮาขึ้นมาบ่ได้มันบ่แม่น
มา เขาไม่ได้ขึ้นมาเลย
บ่แม่นบ่ได้ขึ้นมา
อืม อย่างนี้
มันพ่อย อ๋อ
ไม่ได้ขึ้นมา
ไม่ได้ขึ้นมาแล้วไอ้ที่หลังอยู่ในหลุมอยู่ไหน
จังเลย
เอา ทำไมต้องเงินนะ ไม่ขุดไม่ นี่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจีกัน จีก่อน
นั่นแหละเล็กนั่นแหละเล็กยังบอกเห็นสนิทเลย โอ้ของงูนี่ นี่ เอาไปไปก็คือไปเร็วเถอะวะ จับหางเจ้า จับหางดู งูหยัง
เอามันคือดังสั่น
ข่อยแล้วปากข่อยเนาะ
ว่า คู่
เฮ้ยไปเร็วแต่เอาไล่ไปเอ้ย ว้าย งูหยังเจ้า
ไม่ซอย
ไปไปปล่อยมันไป